ยินดีต้อนรับกลับสู่ A Car Garage วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับยานพาหนะที่ผสมผสานความสบายในการทัวร์ระยะไกลเข้ากับอิสระขององค์การแคมป์ขนาดกระทัดรัด นั่นคือ สองพันยี่สิบหก New Honda Gold Wing GCT Camper หากคุณเคยฝันอยากสัมผัสถนนสายยาวแบบ Gold Wing แล้วต่อยอดไปสู่ไลฟ์สไตล์มินิแคมเปอร์ โมเดลนี้เหมือนถูกสร้างมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงดีไซน์ภายนอก การจัดวางภายในฟังก์ชันการใช้งานประสิทธิภาพบนท้องถนนรวมถึงราคาและความคุ้มค่า เพื่อให้คุณตัดสินใจได้ว่ายานพาหนะสุดพิเศษคันนี้ตอบโจทย์การท่องเที่ยวของคุณหรือไม่ เริ่มจากสิ่งที่เห็นเป็นอย่างแรก นั่นคือรูปลักษณ์ภายนอก สองพันยี่สิบหก Gold Wing GCT Camper ยังคงเอกลักษณ์ของ Gold Wing รถทัวริงในตำนานแต่ถูกต่อยอดด้วยโมดูลแคมเปอร์ที่ออกแบบให้กลมกลืนกับตัวรถ ไม่ได้ดูเป็นเพียงกล่องต่อพ่วงด้านหลัง เส้นสายของตัวรถดูโฉบเฉี่ยวขึ้น ชิวหน้าและแฟริงมีความโค้งมนทันสมัย ชุดไฟเลดมีลายเส้นพรีเมียมโดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน ตัวแคมเปอร์วางต่ำและกว้างเพื่อเพิ่มเสถียรภาพ พร้อมแผงด้านข้างที่ช่วยลดแรงลมขณะวิ่งทางไกล ให้ความรู้สึกว่า Honda ให้ความสำคัญกับความลู่ลมและภาพลักษณ์ที่ไม่เทอะทะเกินไป ช่องเก็บของถูกออกแบบให้ซ่อนเข้ากับฝาข้างและโมดูลด้านหลังอย่างชาญฉลาด มีช่องเก็บแบบล็อกกุญแจได้หลายตำแหน่งสำหรับอุปกรณ์ เครื่องมือและของใช้ในการแคมป์ตัวแคมเปอร์สามารถเปิดได้ด้วยโช้คช่วยยก ทำให้เข้าถึงพื้นที่พักอาศัยได้โดยไม่ต้องตั้งค่าซับซ้อน งานประกอบยังคงเป็นระดับพรีเมียมตามสไตล์ Honda รอยต่อแนบสนิทกลอนแน่นหนาสีตัวถังกลมกลืนกับตัวรถหลักไม่เหมือนอุปกรณ์เสริมหลังการขาย ระยะความสูงจากพื้นถูกตั้งมาให้เหมาะกับการใช้งานจริง สามารถรับมือกับพื้นดินที่ไม่เรียบหรือเส้นทางลูกรังช่วงสั้นๆได้โดยไม่ครูดภายนอกบอกได้ชัดว่านี่คือรถทัวริงที่พร้อมสำหรับการแคมป์จริง เมื่อมองเข้าไปภายในนี่คือจุดที่ GCT Camper น่าสนใจมากที่สุดแม้จะไม่ใช่รถบ้านเต็มรูปแบบแต่พื้นที่ภายในถูกจัดอย่างชาญฉลาดเพื่อใช้ทุกนิ้วอย่างคุ้มค่า เมื่อเปิดออกคุณจะพบพื้นที่ที่สามารถปรับจากที่นั่งเป็นพื้นที่นอนได้ ขนาดรองรับ หนึ่งถึงสอง คนตามความสะดวก เบาะนั่งให้ความรู้สึกแน่นกระชับ ไม่ใช่แค่ฟองน้ำบางๆทำให้นอนได้สบายขึ้นในทริปยาวๆ พื้นที่แนวตั้งถูกใช้ประโยชน์ด้วยช่องเก็บของเหนือศีรษะและช่องด้านข้างสำหรับเสื้อผ้าและอุปกรณ์ทำอาหาร วัสดุภายในสัมผัสนุ่มพร้อมไฟเลดแบบ ambient ที่ช่วยให้บรรยากาศดูอบอุ่นมีช่องหน้าต่างระบายอากาศพร้อมมุ้งกันแมลง ช่วยให้อากาศถ่ายเทในเวลากลางคืนโดยไม่ต้องกังวลเรื่องแมลง บางรูปแบบมีโต๊ะพับขนาดเล็กสำหรับนั่งกินข้าวหรือทำงานผ่านโน้ตบุ๊ก เหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวและทำคอนเทนต์ไปพร้อมกัน ระบบไฟพื้นฐานอย่างช่อง ยู เอส บี หรือช่อง สิบสอง วี เชื่อมกับแบตเตอรี่เสริมที่ชาร์จระหว่างขับขี่ช่วยให้สามารถชาร์จโทรศัพท์ กล้องหรือ จี พี เอส ได้สะดวกอย่าคาดหวังห้องครัวหรือห้องน้ำครบชุด ให้คิดเสียว่านี่คือ ที่พักพิงขนาดจิ๋วที่กันฝนลมและให้พื้นที่นอนที่ปลอดภัยมากกว่าเต็นท์ทั่วไป ต่อไปพูดถึงสมรรถนะเพราะหัวใจแท้จริงของมันยังคงเป็น Gold Wing รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ให้ความนุ่มนวลและทรงพลัง เหมาะกับการวิ่งระยะไกลแรงบิดรอบต่ำดีสำหรับการบรรทุกตัวแคมเปอร์และสัมภาระ การเร่งแซงบนทางด่วนทำได้มั่นใจ จุดศูนย์ถ่วงถูกจัดให้ต่ำเพื่อคงเสถียรภาพแม้มีน้ำหนักเพิ่ม ระบบช่วยผู้ขับขี่เช่น Traction Control Mode การขับขี่หลายแบบ เอ บี เอส และช่วงล่างปรับไฟฟ้าช่วยให้ควบคุมได้ง่ายช่วงล่างปรับเซตมาเพื่อรับน้ำหนักแคมเปอร์ แต่ยังคงความนุ่มนวลสไตล์โกลด์วิงระบบเบรกให้ความมั่นใจเมื่อบรรทุกสัมภาระเต็มที่ การบังลมจากแฟริงและกระจกหน้าช่วยลดความล้าในการเดินทางไกล อัตราสิ้นเปลืองอาจเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับโกลด์วิงปกติเพราะน้ำหนักและแรงต้านลมที่มากขึ้น แต่ด้วยถังน้ำมันขนาดใหญ่และการจัดการเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพ ยังให้ระยะทางการวิ่งที่ยอดเยี่ยม เหมาะกับทริประยะยาวที่ไม่อยากแวะปั๊มบ่อย ในแง่การใช้งานจริงมันเหมาะกับนักเดินทางเดี่ยวหรือคู่รักที่ชอบสไตล์มินิมอล ต้องการความคล่องตัวสูงจอดง่ายวิ่งไวและมีที่นอนในตัวเดียวกันประหยัดพื้นที่ในการจอดและค่าบำรุงรักษามากกว่ารถบ้านหรือการลากเทรลเลอร์ หากคุณต้องการพื้นที่ยืนเต็มตัว ห้องครัวและห้องน้ำรถบ้านขนาดใหญ่ยังตอบโจทย์กว่า Gold Wing GCT Camper ให้ความสำคัญกับความอิสระในการเดินทางมากกว่าความหรูหราแบบเต็มรูปแบบ มาดูเรื่องราคาและความคุ้มค่า แม้ราคาจะแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศ แต่ในฐานะรถทัวริ่งพรีเมียมพร้อมระบบแคมเปอร์แบบบูรณาการ คุณควรคาดการณ์ได้ว่าอยู่ในระดับราคาสูงเมื่อเทียบกับมอเตอร์ไซค์ทั่วไป อย่างไรก็ตามความคุ้มค่ามาจากความทนทานตามแบบฉบับ Honda มูลค่าขายต่อที่ดี และการที่มันสามารถทดแทนทั้งรถทัวริงและแคมเปอร์ขนาดเล็กในคันเดียว ค่าเชื้อเพลิงและค่าดูแลรักษายังต่ำกว่าการมีรถบ้านเต็มคัน แล้วมันเหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่รักการเดินทางบน สอง ล้อหรือ สาม ล้อ ไม่อยากพึ่งโรงแรมชอบชีวิตเรียบง่าย แต่มีอิสระสูง ต้องการผจญภัยแบบไปได้ทุกที่หากคุณอยู่ในกลุ่มนี้ สองพันยี่สิบหก New Honda Gold Wing GCT Camper จะตอบโจทย์อย่างมาก สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Gold Wing GCT Camper คือการผสานวิศวกรรมระดับพรีเมียมของ Honda เข้ากับการออกแบบแคมเปอร์ขนาดกระทัดรัดและสมรรถนะการเดินทางระยะไกล ดีไซน์ภายนอกดูโฉบเฉี่ยวภายในกระทัดรัดแต่ใช้พื้นที่คุ้มค่า สมรรถนะขับขี่มั่นใจได้ และระดับราคาสะท้อนถึงตัวตนที่เป็นยานพาหนะเฉพาะกลุ่มแต่ทรงประสิทธิภาพ หากคุณกำลังมองหาประสบการณ์แคมเปอร์บนมอเตอร์ไซค์ที่แตกต่าง รุ่นนี้ควรอยู่ในลิสต์ของคุณอย่างแน่นอน ขอบคุณที่รับชมหากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามคอมเมนต์พูดคุยหรือถามข้อสงสัยด้านล่างได้เลย เราชอบอ่านความคิดเห็นของคุณนี่คือ A Car Garage แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า